จางกีฬาอีดีก่อน เลขท้าย เลขหน้าเลขท้ายสามโต๊ะก็ยังดีเนาะ บ่ได้อีดีก็เอาเลขท้ายสองตัวล่ะ หาบูชาเอาเด้อลูกหลานเด้อ ตามศรัทธาแล้วเฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำองค์พญาเต่าเพิ่นดอก ปัจจัยที่เฮาร่วมบริจาคบูชาดอกไม้ธูปเทียนมื้ออื่นเพิ่นก็สิไปซื้อมาใหม่คือเก่าหมุนไปหมุนมาอย่างนี้ล่ะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ บริการพี่น้องลูกหลานที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขององค์พญาเต่าเพิ่น ถ้าอยากร่วมทำบุญก็ขึ้นมาพี่เด้อ ต่อยอดกองบุญบารมีองค์พญาเต่าเพิ่น ตามศรัทธาคือกันเด้อพี่น้อง มาเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ให้นะครับก็จะได้บอกกล่าวเพิ่นขอบเพิ่น ให้องค์พญาเต่าเพิ่นให้อนุโมทนาสาธุบุญนำเฮา นะครับถือว่ามาเปิดโชคแล้วเพิ่นพ่อ ครับก็ยินดีนะครับต้อนรับ คณะครูอาจารย์นักเรียน